เจ๊ก้อยขายขนมจีนวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่
วันละ 40,000 ค่ะใช่
ขายทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
4 3 12 ล้านสอง
ค่ะเราให้ลูกชิ้น15 ลูกนะคะ
15 ลูก
ใช่ถ้าเป็นน้ำยากะทิน้ำยาป่าเขียวหวานปลากายแล้วก็แกงหน่อไม้เราจะขายถ้วยละ50 บาทเขียวหวานเนี่ยเราจะขาย60 บาทค่ะ500-600 ชามเลยพี่
ต่อวันเหรอ
ใช่ตอนนี้เราเน้นเรื่องออนไลน์ให้เห็นตัวตนของเราให้รู้จักเรามากขึ้นก็มีลูกค้าตามมาเรื่อยๆก็คลิปนี้เลยที่ทำให้เปลี่ยนชีวิตมาถึงทุกวันนี้
เด็ดมากคือขนมจีนมันต้องเงี้ยมันต้องมีความเข้มข้นอ่ะ
ใช่ คุณภาพและปริมาณของร้านเราเราคงคุณภาพและปริมาณทุกอย่างให้ดีเหมือนเดิม ขายของมาเยอะมากกุ้งดองทำเมี่ยงปลาทูขายข้าวปลาซาบะขายต้มยำเจ๊งทุกอย่าง
ถามนิดนึงมาถึงคือขายดีเลยป่ะ
หม้อเล็กๆอ่ะยังเหลือกลับไปบ้านเลยนั่งมองหน้ากับแฟนสองคนทำยังไงกันดีเราด้วยความที่ว่าเรามีทุนอยู่แค่ 3,000 แล้วไปเงินยืมเขามาด้วยนะพี่
เทหมดหน้าตักเลยเหรอ
หมดหน้าตักค่ะ
แปลว่าวันนั้นวัดดวงเลยได้เป็นได้
ใช่
เจ๊ก้อยทำอะไรแม่งก็ ไม่รอด
มีพี่มีทำนั่นก็เจ๊งทำนี่ก็ไปไม่รอดเจ็บนะแต่เรา ก็ต้องสู้พี่แล้วพอมาถึงอันขนมจีนเนี้ยเราจะต้องลบข้อครหาอันนี้ให้ได้แล้วกลับมาชมเราด้วยซ้ำ
เพื่อนครับตองอยู่ที่ตลาดดิเอาดอครับซึ่งติดกับเมเจอร์เพชรเกษมตรงนี้นะฮะซึ่งเขาบอกว่าวันนี้มีอีกหนึ่งอาชีพครับเริ่มต้นง่ายลงทุนน้อยรายได้ดีขายขนมจีนแต่รายได้ไม่ธรรมดาเจ้าของชื่อเจ๊ก้อยสวยมากไปดูกันเจ๊ก้อยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เจ๊ก้อยขายขนมจีนดีมากได้เยอะมากอันนี้จริงไหม
จริงค่ะ
วันหนึ่งขายได้เท่าไหร่
วันละ 40,000 ค่ะ
วันละ 40,000 ขายทุกวันไหม
ใช่ ทุกวันค่ะ
4 3 12 ล้านสองขนมจีนได้เป็นล้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเจ๊ทำไมขายดีขนาดเนี้ย
ด้วยความที่คุณภาพของเราและปริมาณของเรา
เขาเห็นเขาบอกว่าจุดขายสำคัญเลยคือตัวลูกชิ้นไหนมีอะไรขายบ้างครับ
ค่ะ อันแรกเลยตัวชูโรงของเราเลยนะคะนี่น้ำยากะทิค่ะ
ครับ นี่คือ น้ำยากะทิข้นๆแบบนี้ลูกชิ้นอะไรจ๊ะ
คนๆแบบนี้เลยเป็นลูกชิ้นปลาค่ะ
เขาเรียกเพชรเกษมเลยวะพี่
คนแถวนี้จริงปะเนี่ย
มันอยู่ระหว่างกลาง65กับ67
เพชรเกษมเพชรเกษมแล้วกัน
โอเคได้ครับ
มา
หาคำตอบมานะ ซึ่งตัวนี้นุ่มเด้งปั้นเองไหมจ๊ะ
ตอนนี้รับมาอยู่ค่ะ
รับมาไอตัวนี้รับมาแต่ว่าตัวน้ำยากะทิปรุงมา
ทำเองทุกขั้นตอนค่ะพี่
ทำเองทุกขั้นตอนสูตรมาจากไหนจ๊ะ
เอามาจากแม่ค่ะแล้วก็เราเอามาดัดแปลงเอาเองเป็นสูตรของเรา
นี่คือขนมจีนน้ำยากะทิไปต่ออันที่สอง
ค่ะ อันนี้น้ำยาป่าค่ะพี่
มันต้องมีน้ำยากะทิแล้วน้ำยาป่า
ใช่คือลูกค้าชอบมากเอามามิกกันสองอย่างนี้ใช่
เอามามิกกันใช่ไหม อันนี้เหมือนกันไหมลูกชิ้น
เหมือนกันค่ะเป็นลูกชิ้นตัวเดียวกัน
ต่างกันที่น้ำยาตัดภาพอันนี้นี่คือเขียวหวาน
เขียวหวานเนื้อค่ะเป็นเนื้อติดมัน
เขียวหวานเนื้อโอ้
เราใช้เนื้อติดมัน
ใครสายเนื้อผมบอกเลยนะครับกินเข้าไปนี่คือละลาย
เขียวหวานลูกชิ้นปลากายค่ะนี่กลายเป็นคนสวย
นี่กลายเป็นอะไรจ๊ะ ไอ้เกือบเงียบเขาเรียกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ <laughs> อันนี้คือลูกชิ้นปลากายโหน่ากินและสุดท้ายคือ
ใช่ อันนี้เป็นแกงหน่อไม้ค่ะเราใช้หน่อไม้สดนะคะนี่
สนนราคา1ถ้วยหรือว่า1จานนี่ขายยังไงจ๊ะ
ถ้าเป็นน้ำยากะทิน้ำยาป่าเขียวหวานปลากายแล้วก็แกงหน่อไม้เราจะขายถ้วยละ50 บาทเขียวหวานเนี่ยเราจะขาย60 บาทค่ะ
คิดค่าผักไหม
ผักไม่คิดค่ะผักบุฟเฟ่ฟรีเลยลูกค้าอยากตักเท่าไหนตักเลย
บุฟเฟ่ เอาไปได้เลยตักกลับบ้านได้เลย
ใช่ ใช่
ขนมจีนล่ะ
ขนมจีนเราแถมให้ทุกชุด
ก็คือชุดหนึ่งมีขนมจีนแล้วก็มีน้ำยาแล้วแต่ว่าไม่ใช่บุฟเฟ่นะ
ใช่ในราคานี้ ไม่
เป็นถ้วยแบบนี้เดี๋ยวจะหาว่าโม้ช่วยปรุงให้ผมสักหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
เอาเป็น2อันนี้ผสมกันแล้วกันฮะ
ได้ค่ะ
มาเขาบอกต้องเริ่มที่น้ำยาก่อน
ก็จะนัวเลยค่ะนี้
นัว อร่อย เด็ดมากนี่เป็นสูตรที่รู้เลยแบบตั้งใจทำมากมันคือขนมจีนมันต้องเงี้ยมันต้องมีความเข้มข้นอ่ะ
ใช่ ใช่
ที่บอกว่าขายได้วันละ 40,000 เนี่ยมันคือกี่ชามมันคือกี่ถ้วยมันคือไง
500-600 ชามเลยพี่
ต่อวันเหรอ
ใช่
500-600 ชามแปลว่าข้างหลังนี่ต้องมีหม้ออีกใช่ไหม
มีเรามีหม้อเบอร์ใหญ่ที่สุดของโรงงานแล้ว
เติมอีกเติมอีก โอ้ย500-600 ชามเป็นขนมจีนสักกี่โลเจ๊โอ้ต่อวันเนี่ย
ต่อวัน150 โลขึ้นแน่นอน
โอ้ 500-600 ชามนี่มีมาหน้าร้านอย่างเดียว
มีอีเวนต์ด้วย
มีอีเวนต์อีกเหรอ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ร้านเรากำลังออกอีเวนต์ออกทุกวันเลยค่ะรวม2 ร้าน
ไอ้ 40,000 นี่รวมอีเวนต์ด้วยไหม
รวมค่ะพี่
เจ๊ขนมจีนมีเยอะแยะอะไรเป็นเหตุผลที่คนเขาแบบมาติดใจร้านเจ๊
คุณภาพและปริมาณของร้านเราเราคงคุณภาพและปริมาณทุกอย่างให้ดีเหมือนเดิม
คุณภาพอ่ะคุณภาพผมเห็นด้วยอันนี้อร่อยจริงอะไรจริงขอโทษปริมาณไอ้ที่ตักให้ผมเนี่ยปริมาณตามลูกค้าจริงป่ะ
ใช่ ตามลูกค้าจริงเลยค่ะเราให้ลูกชิ้น15 ลูกนะคะ
นี่กี่บาทนะ50 บาท
50 บาทค่ะเราให้ลูกชิ้น15 ลูกอย่างนี้
50 บาท15 ลูก
ใช่
ในยุคที่ชีวิตต้องสู้ขนาดนี้ร้อนขนาดนี้อยากจะหาของกินอิ่มๆสักชาม50 บาทถือว่าถูกมากมีหน้าลูกค้าก็เลยกลับมาติดใจ
ใช่ก็เหมือนกับว่าเราชอบทานขนมจีนแบบไหนอะแล้วเราชอบแบบความเข้มข้นหรือยังไงอะเราก็อยากให้ลูกค้าทานเหมือนอย่างที่เราได้ทานอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเจ๊ทำการตลาดทำออนไลน์ทำอะไรไหม
ทำค่ะสิ่งสำคัญของร้านนี้มากการตลาดออนไลน์พวกหลังบ้านนี่คือหนูแน่นกับเรื่องนี้มากตอนนี้เราเน้นเรื่องออนไลน์เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราออฟไลน์อย่างเงี้ยค่ะคือเราจะได้ลูกค้าในละแวกนี้ถ้าเกิดเราออนไลน์ตอนนี้ที่เราทำอะไรอยู่คือลูกค้าเราจะรู้จักเราทั่วเลยให้เห็นตัวตนของเราให้รู้จักเรามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ แล้วเจ๊ใช้ทางไหนครับออนไลน์
TikTok ค่ะพี่
อ๋อใช้ TikTok เป็นหลัก
TikTok ก็คือเราจะถ่ายคอนเทนต์
อ่า
ว่าเราให้ลูกชิ้น15 ลูกเรามีน้ำยาอะไรบ้างพวกน้องนักเรียนอะไรอย่างนี้
น้องนักเรียน
เหมือนกับว่าเราไปให้เขาทาย
อ๋อ เข้าใจผิด
ว่าเนี่ย ลูกชิ้นเท่านี้ น้องคิดว่าเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ทำคอนเทนต์ก็คืออย่างที่บอกก็คือเพื่อนหัวใจสำคัญของร้านเจ๊เขามีอยู่2อัน1คุณภาพ2คือปริมาณความอร่อยตักใส่ปากคือรู้แต่อันที่สำคัญคือเอาไปเลย15ลูก
ใช่
แล้วก็ไปถามเนี่ยเหรอ15ลูกคิดว่าเท่าไหร่เขาตอบกันว่าเท่าไหร่จ๊ะ
ใช่ 70-80ทั้งนั้น
ไม่เพราะเขารู้ว่า50เป็นไง
ก็คือน้องก็ว้าวอย่างเงี้ยแล้วพอเหมือนกับว่าก็มีลูกค้าตามมาเรื่อยๆก็คลิปนี้เลยที่ทำให้เปลี่ยนชีวิตมาถึงทุกวันนี้
50 บาทปกติกินลูกชิ้นกี่ลูก เราคิดว่าถ้วยนี้ในราคา50 บาทให้กี่ลูก10มากกว่านั้นอีกหน่อยนึง
มากกว่านั้นอีกนิด
อีกลูกนึงใช่ครับผมให้ทั้งหมด15ลูก
ไกลที่สุดจะมีจากสมุทรปราการก็มีเพื่อมาซื้อมีจากนนทบุรีสั่งออนไลน์2ถุงค่าส่ง500
ค่าส่ง500ค่าขนมจีน100
ใช่
แต่จะกินเนี่ยจริงๆออนไลน์นี่มันสำคัญแล้วเจ๊ไลฟ์ขายด้วยไหม
ใช่ ยังไม่ได้ไลฟ์ค่ะแต่กำลังเริ่มแล้วเหมือนกับว่าเรายังไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะไรเท่าไหร่
ผมว่าเจ๊ก้อยทำได้ character ดีทุกอย่างดีผมว่าโอเคเลย แต่ก่อนจะมาขายขนมจีนได้เจ๊ทำอะไรมาก่อนฮะ
โอ้ขายของมาเยอะมากพี่ด้วยความที่ว่าเราอ่ะไม่อยากไปทำงาน
ครับ
เราก็เลยเลือกการค้าขายกุ้งดองทำเมี่ยงปลาทูทำปอเปี๊ยะทอดขายข้าวปลาซาบะขายต้มยำ
อ่า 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 ครับ
เจ๊งทุกอย่าง
ทำไมถึงมาจบที่ขนมจีน
เราชอบทานแล้วเหมือนกับว่าเราไปงานวัดหรือเราไปที่อื่นแล้วเขาให้ลูกชิ้นมันไม่จุใจอ่ะมันไม่สมใจอยากของเราอ่ะ
จ้ะ อ่ะ ได้มา3ลูก
ถามว่าราคามันก็50 บาทอะพี่แต่มันได้แค่3ลูกหนูก็เลยคิดว่าเอาอันนี้ดีกว่าเราให้ลูกค้าไปเลย15ลูกเหมือนที่เราอยากทานอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ลูกค้าว้าวไหม
มีว้าวด้วยแล้วก็มีถามจะได้กำไรไหมอะไรไหม
อืม อืม
ต้นทุนเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือกำไรอะเราได้ไม่เยอะเราบอกเลยเราได้ไม่เยอะเราเน้นยอดขายปริมาณ
ก็คือกำไรต่อชามอาจจะไม่เยอะแต่ว่าวันหนึ่งเราขายเยอะถูกไหมสุดท้ายมันรอดได้สุดท้ายมันไปได้ถามนิดนึงมาถึงคือขายดีเลยป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ดีพี่เหมือนเนี่ยขนมจีนหนูแข่ง5 โล3 โลอย่างเงี้ย
อืม
ขายวันหนึ่งไม่หมดหม้อเล็กๆอ่ะ
อืม
ยังเหลือกลับไปบ้านเลย
ตอนแรกเหรอ
ตอนแรกเลยนั่งมองหน้ากับแฟน2 คนทำยังไงกันดี
แล้วทำไมตอนนั้นไม่เลิกอะเจ๊
เราด้วยความที่ว่าเรามีทุนอยู่แค่ 3,000 แล้วไปเงินยืมเขามาด้วยนะพี่
เท่าไหร่นะ ตอนนั้นเจ๊เหลือ
3,000
3,000 และยืมมาด้วย
ใช่ ยืมมาด้วยยืมเขามาด้วยตอนนั้น
อ่าฮะ
เราต้องคิดคอนเซปต์ของเราและสร้างตัวตนของเราและเพื่อให้ลูกค้าจดจำเราเพื่อให้ลูกค้าตามเรามาเราก็เลยเหมือนกับเอาเงินทุนเนี้ยไปซื้อลูกชิ้นไปซื้อของมาทำแล้วลอง
อืม
ให้15 ลูกแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์
แปลว่าวันนั้นเจ๊ตัดสินใจเลย 3,000 บาทสุดท้าย
3,000 บาทสุดท้ายของชีวิตจะต้องกลับบ้านแล้วถ้าไม่มีหมดเนี่ย
เจ๊ไม่กลัวเจ๊งเหรอ
ไม่กลัวพี่เพราะว่าเราผ่านมาเยอะแล้วเราผ่านหลายอาชีพมาเยอะมากแล้วเหมือนก็มีเกราะป้องกันแล้วตัดสินใจเลยเราต้องทำถ้าไม่ทำเราตาย
ถามจริงถ้าตอนนั้นมันจบอะเจ๊งอะทำยังไง
กลับบ้านค่ะอย่างเดียวเลยกลับบ้าน
เล่าให้ผมฟังหน่อย 3,000 กำเงินมา 3,000 ไปลงทุนทำอะไรบ้างอะ
คือเราไปซื้อลูกชิ้นมาตุนไว้ก่อนซื้อลูกชิ้นเสร็จซื้อวัตถุดิบซื้อผักซื้ออะไรเพราะว่าตอนนั้นผักเรายังมีน้อยอยู่เลย
อ่าฮะ
ผักเรามีแค่ไม่กี่อย่างไปซื้อผักมาให้ครบ15อย่างที่เราขายอยู่
อ่าฮะ
แล้วก็ลองตั้งดู
เทหมดหน้าตักเลยเหรอ
หมดหน้าตักค่ะ
แปลว่าวันนั้นวัดดวงเลยได้เป็นได้
ใช่
ไม่ได้ก็คือกลับบ้านเลิกวันนั้นคิดไหมว่าไอ้ขนมจีนเนี่ยมันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเรา
ไม่คิดเลยไม่คิดจริงๆว่าชีวิตจะมาถึงจุดนี้ได้
อ่าฮะและไอ้วันที่เรานั่งมองหน้ากับแฟนอะเราบอกกับแฟนกันว่ายังไง
มันมาถึงจุดนี้เราจะต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้อะพี่
อือฮะ
เหมือนเราจะต้องสู้ในตรงเนี้ย
อือฮะ
ไปให้รอดเราจะต้องไปกันให้รอดอะ
ทะเลาะกันบ้างไหมตอนนั้น
มีบ้างนะคะยอมรับเลยว่ามีบ้างแต่ว่าไม่ได้ว่าบ่อยส่วนใหญ่จะเป็นให้กำลังใจกันมากกว่า
อือฮะ ผมอยากรู้ไงเพราะปกติเวลามันเครียดนะยิ่งเหลือ 3,000 แล้วชีวิตคู่อ่ะ
ใช่
มันเครียดไหมตอนนั้น
มันเครียดชีวิตกดดันมองไปทางไหนมืดไปหมดมีแต่ปัญหามีแต่นู่นมีแต่นี่อย่างเงี้ย
ไอ้วันที่เจ๊เนี่ยไปยืมเงินเข้ามา 3,000 น่ะแล้วคนอื่นก็บอกเนี่ยเอามาอีกแล้วทำอีกแล้วเดี๋ยวก็เจ๊งอีกเหมือนตราหน้าเราบ้างไหมว่าเจ๊ก้อยทำอะไรแม่งก็ ไม่รอด
มีพี่มีทำนู่นทำนี่ก็ไม่ดีทำนั่นก็เจ๊งทำนี่ก็ไปไม่รอดแล้วพอมาถึงอันขนมจีนเนี้ยเราจะต้องลบข้อครหาอันนี้ให้ได้
อ่าฮะ
เราจะทำยังไงก็ได้ให้เขาแบบหมดข้อครหาอันนี้ไปแล้วกลับมาชมเราด้วยซ้ำ
และไอ้ตอนที่พอลงเสร็จปุ๊บแล้วมันไม่มีคนกินตอนแรกอะ ตอนนั้นคิดไหมกูไปอีกแน่เลย
<laughs> มีคิดว่าปิวอีกแล้วมั้งเนี่ยเราสุดท้ายอ่ะเหมือนกับว่าเราจะต้องให้กำลังใจตัวเองรอบนี้มันรอบสุดท้ายของเราและเราจะต้องทำยังไงได้เพื่อที่จะให้เรา 3,000 เนี้ยทำให้เรารอดจากตรงนี้
นี่คือนั่งมองหน้ากันเลย
ใช่เราต้องช่วยกัน support ถ้าเราไม่ support กันเองแล้วใครจะ support
โอ้เจ๊ว่าเจ๊โชคดีไหม
โชคดีนะ
เนอะ
โชคดีนะพี่
คือผมว่าสำคัญนะเพื่อนทำธุรกิจในเรื่องหนึ่งคู่ชีวิตนี่อีกเรื่องสำคัญถ้าคู่เราคนหนึ่งยอมแพ้ไม่คนหนึ่งไม่อยากไปต่อ
ใช่ เขวแล้ว
แต่โชคดีคู่ชีวิตเจ๊คือพร้อมลุย
พร้อม
แล้วก็เลยลุกกลับมาได้
ใช่เราต้องช่วยกันดันชีวิต
แล้วก็กลายเป็นขนมจีนเงินล้านและคนที่เคยคอรหาเจ๊เคยดูถูกเจ๊ไว้ทีนี้เขาพูดกับเจ๊ว่าไง
ทำได้ยังไงอ่ะเอาง่ายๆเลยทำไมถึงดังอย่างนี้ทำยังไงให้ลูกค้าติดอย่างนี้ทำไงให้ขายดีอย่างนี้
แล้วความรู้สึกของเจ๊กับแฟนเจ๊นะตอนนี้ล่ะที่จากวันนั้นถึงวันนี้สู้มาจนกระทั่งสำเร็จรู้สึกยังไงกับตัวเอง
ตอนนี้คือเหมือนกับว่าเรามองไปทางไหนมันก็สบายตาเราแล้ว
อืม
เราอยากได้เราก็ซื้อ
อ่าฮะ
เราอยากทำอะไรที่เราไม่เคยกินอย่างเงี้ยเราก็ได้กิน
อืม อือฮึ
ไม่ต้องไปกินข้าวไข่เจียวกับมาม่าละ
โอ้โหจริงเหรอ
จริง
มันเคยมีวันที่เกิดขึ้นอย่างนั้นด้วยเหรอ
ข้าวสารที่มัน5 โลเหรอในร้านสะดวกซื้ออะแล้วก็หุงกินมีไข่เจียวซื้อมาแผงหนึ่งมีมาม่าซื้อมา
ในวันที่ดิ้นรน
ใช่
มันรู้สึกยังไงมันเจ็บใจบ้างไหมมันรู้สึกอึดอัด
เจ็บนะ เจ็บนะแต่เราก็ต้องสู้อะพี่
มัน
ตรงๆเลยมองไปทางนู้นทางนี้เราเห็นเขากินนู่นกินนี่อะไรเงี้ยเราไปอยู่ในจุดที่ลำบากตรงนั้นอะ มัน จุกใช้คำว่าจุกดีกว่า
ต้องกินอย่างนั้นอยู่กี่ปีอะ
ไม่นานพี่เหมือนกับว่าเราเปลี่ยนมันไม่ใช่ทางของเราอะอันไหนที่ไม่ใช่อาชีพของเราอะเปลี่ยนเลยอะไรที่มันไม่ใช่ก็แค่เปลี่ยน จบ
เพื่อหาสิ่งที่มันใช่สักที
ใช่
อย่าไปยอมแพ้มันอันนี้ดีมากวันนี้เพื่อนๆผมเนี่ยในรายการมาดูกันเนี่ยหลายคนกำลังทำอาชีพอยู่เจ๊ช่วยให้กำลังใจเพื่อนผมหน่อยได้ไหมฮะ
ใช่ ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะนอกจากจะอดทนนอกจากจะสู้แล้วอะ อะไรที่คุณทำอยู่ตอนนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณทำไปแล้วมันจมคุณแค่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนความคิดตัวเองเปลี่ยน อาชีพตัวเองใหม่แล้วก็อีกอย่างนะคะเรื่องการตลาดอย่างของก้อยเนี่ยการตลาดสำคัญมากการตลาดเรื่องออนไลน์อยากให้ทุกคนมุ่งเน้นไปในจุดนี้เพราะอันนี้จะสำคัญกับชีวิตคุณที่สุด
แล้ววันนี้ครับถ้าอยากกินขนมจีนเจ๊ก้อยมาที่
ตลาด The Outdoor เพชรเกษมค่ะ
The Outdoor เพชรเกษมติดกับเมเจอร์ตรงบิ๊กซีนี่เลย
ใช่ค่ะมาได้เลยแล้วจะเจอแม่ค้าสวยๆยืนโบกมืออยู่
มากันได้ครับมากินกันได้นะครับ
เดี๋ยวร้านจะฝาก อีเวนต์ด้วยนะคะตอนนี้เราจะเริ่มออกอีเวนต์ทั่วประเทศแล้ว ฝากติดตามช่อง TikTok ของร้านนะคะแล้วก็เพจ
ครับ
Facebook ชื่อขนมจีนลูกชิ้นตักเจ๊ก้อยเลยนะคะ
ครับและนี่คือรายการ Business 2X ครับรายการคนที่ทำมากกว่าคนอื่นและสำเร็จมากกว่าคนอื่นเป็นอย่างน้อย2เท่าวันนี้ผมต้องขอบคุณเจ๊ก้อยมากนะครับ EP หน้าเดี๋ยวพี่สองพาไปดูอาชีพอื่นกัน
ค่ะ